เฮ้ยไม่ตายเหรอ What? เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเรายิงโดนหัวเขาไม่ใช่เหรอ AW อะทำไมบนตึกเขาไม่ตายอะ
เสียวโดนแบนจังเลยวันเนี้ยเล่นรวมที่
บอกว่า your fan ว่ะลุง
เดือนธันวานี้อยากจะเติม UC แต่ไม่รู้จะเติมเพจไหน เราขอแนะนำบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming ตอนนี้มีโปรโมชั่นต้อนรับเดือนธันวาด้วยนะครับ ไปสอบถามโปรโมชั่นเด็ดๆได้เลย เพียง add ไลน์ไปที่ @wizzard มีตัว at นำหน้าด้วยนะครับ หรือติดต่อสอบถามไปทางเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming เพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไปนะครับ เติมง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะว่าใช้แค่เลข UID เท่านั้น ไม่โดนแบน ไม่โดน refund แน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ นึกจะเติมเกมนึกถึง Wizzard Gaming
ไอ้ไม้เหล็กอะนะ
ลุงขายหินหมดเลยฮะอันลุงเรียกตั้ง
ขายต้องขายทีละชิ้นนะอย่าไปขายมัดรวมนะ
อุ้ย
ใช่ใช่โอ้ยทำไมมันว้าวะ
ข้างหลัง
แตกหนึ่ง
สวยพี่สวย
เฮ้ยอีสี่อีกตัวนึงวิ่งมาแล้ว
แตกสอง
ไหนวะ เฮ้ยปืนไม่มี
น็อกไหมจ่าน็อกไหม
นี่ไงต่อยน็อกแล้วกระสุนหมด
รอดเปล่าทุกคน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
รอดหมด
ข้างหน้าลุงอ่ะ
ซอกเดิมเลย
ตอนนั้นเลย
ลุงไปยิงข้างนอกเนี่ย
อุ้ยแม่งว้าไปแยะโอ้โหมากเกือบตาย
ว้าวฉันโดนไล่ปี้
ฮะโดนเลยนะ
ฉันด้วย
อีเสมันพูดอะไรอ่ะ งง อีเส พูดอะไรอ่ะอุบาทอ่ะ รับไม่ได้ว่ะ
ลืมตัว
ลุงช็อกเลยพอช็อกเลยลุงได้ยินอี พูดจ่า
ช่วยด้วยลุงโดนลุม
อยู่อะไรตรงนั้นลุงอยู่ไกล
มาล่าคนเดียวไงจะได้แบบไม่แย่งกัน
ลุงโหด
ออกล่าวะ
ลุงต้องไปด้วยกันเดี๋ยวตุยเย่แล้วไม่มีปืนลงไปข้างล่าง
เก็บสโคปแป๊บ
เนี่ยตรงลุงมีสองคนเนี่ย
กำลังวิ่งไปหา
ช่วยด้วยมีสองคน
เฮ้ยลุงโหดจังวะลุงเน็ตดีแล้วโหดจัดอ่ะ
เฮ้ย
เออ ลุงโหดจังวะ
เอียงคอ อุ้ย
เฮ้ยโอ้ยเห็นลุงสเต็ปลุงแบบเอียงคอเมื่อกี้โอ้โห
อ้าวตกใจไป
เฮ้ย
เท่
ยิงบอยเฉย
ลุงทำได้ไงวะ
เฮ้ย
เอ้ยอัดคลิปไปเลยพลอย
โอ้โหดว่ะ
เท่เกินโหดเกินเฮ้ย
อัดอยู่อัดอยู่อัดคลิปอยู่โอ้โหดจังวะลุงยังแบบโอ้ยแบบเอียงแต่หัวเอียงแต่หัว
เอออัดคลิปเลยอัดคลิปเลย ตัวอยู่นิ่งๆให้เขายิงอะนะ
<laughs> ยังแต่หัวตัวอยู่นิ่งๆครับยิง
เออเอียงแต่หัวเมื่อกี้โคตรเท่อะ ตัวอยู่เฉยๆ ทำได้ไงวะ
เฮ้ยเขินว่ะจับลุงหน่อยพลอยลุงจะหล่นลุงจะลอย
มา
พลอยเขาไม่เห็น
ไปเอาเวแล้ว
โอ้ยเจ็บเจ็บลุงก็เจ็บ
โอ้ยพอจะเลย โอ้ยปั๊มยาแป๊บ หน้าหินลำแหนมข้างหน้าน่ะ
เดี๋ยวไปช้อนหลังก่อนเดี๋ยวมันโดดหนี
ตุยตุยตุย
เอาใครน็อกอ่ะ เอาลุง
ตุยแล้วอ้าวเพื่อนน็อก
เอ้ยเพื่อนมานี่แล้ว
เอาตายเลยเหรอทำไมไม่ได้ซ้ำอ่ะ
ตายแล้วตายเลยตายเลย
A few moments later.
อันนี้เราจะโดดเลยหรือรอดีกว่าไหม
โดดเลยไหม
เราก็ได้จะแตกแล้วลุงอีก
นี่ 10
ไม่โดดเลยมันจะไอ้นี่หรือเปล่ามันจะแยกกันหรือเปล่า
นิดเดียวจะแตกแล้ว
แตกแล้วจะแตกแล้วเราจะไม่แยกจากกัน
มันจะไปอยู่ในวงเหมือนกันถ้าลงตรงเนี้ย ไม่ฉันแพ้ไปแล้วสักทีของฉันแม่พอ
โอ้โหเฮ้ยลงกลางๆเลยเฮ้ยไปตรงนี้ต่อเลยเนี่ย
จ้าลุงเป็นแม่ย่านางจ้า
ยานาง
เนี่ย
ถ้าเต้นตอนนี้จะเป็นไรปะ เบบี้เอาเต้นไม่ได้
ไม่เป็นไม่เป็น
เฮ้ยทำไมไม่เอากอซิลลาขึ้นรถไปด้วย
เบบี้ชักจึดจึดจึด ไปเพื่อนมองไม่กระพริบเลย เบบี้ชัก
ไปเล
<laughs>
ยวู
เอาเฮ้ย
้อ้าวทำไมตัวพลอยมันไม่กระเด็นวะ
ไง บินไหมโคตรเท่
เฮ้ยทำไมเท่ขนาดนี้เนี่ย
ตัวไหนสองเลย
ตอนในสอง
โดน โดน
จะไปเปลี่ยนตัวเหรอวะ
โดนโดน ผมจะไปล่าเขาเอง เออเหมือนเขาจะไปหาเลือดเลย
ตาย
เขาไปทางนี้มาทางนี้ตัวหนึ่ง อันเนี้ย
ตายแล้วตรงนั้นอ่ะ
อ้าวจ่ายยิงไงตายวะน่ะ
ยิงไปแล้วโอ๊ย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 เอียงคอด้วยว่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยซิกแซกแบบแข็ง
ไอตัวกินกอบบินมันวิ่งน่าเกลียดจังวะเนี่ย บินซะแบบ
ฉันได้ตันใน
โดนยิงอุ้ยอุ้ยบินมันบิน
ดูลุงไว้ไล่ยิงโคตรไก่เลยดูดิ เก็บของครับเก็บฟรีครับของ
ใครปาเอ็มจีเนี่ยฮึ
ไกลๆมีอีก ไกลๆมีอีกมั้ยน่ะ เฮ้ยไกลๆอีกมาอีกมั้ยน่ะ
ฉันมาแล้ว
อุ้ย โอ้ย
พัทยามาแล้ว เฮ้ยใครบินอ่ะ
ไกลๆเจ็บมากเลยทอกับด็อกอ่ะเอ้ยธานอสอ่ะ
อุ้ยมันมีหลายตัวมากเลยข้างหน้าน่ะ
ทำไมมันไม่ดูดแล้ววะเป้าอ่ะ
เป้าลุงมันโคตรดุเลยจ่ายยิงยากมากเลยอุ้ยใครโยนระเบิดอะไรมาจิ
มันโดนนิดเดียวเอง
นทำอะไรอะจิน
นี่ข้างในข้างหน้าเนี่ยสามตัวเลยเนี่ย
ลุงเปลี่ยนร่างก่อนโอ้โหกลายเป็นจินเลยเวเลย ระวังนะเขามีธานอสนี่ไงซ้ายมือ
นี่ซ้ายมือซ้ายมือ
นั่นน่ะทอกับด็อกวิ่งขึ้นมาแล้วจ้า
โดนอีกเม็ดหนึ่ง โดนอีก
เจ็บมากโดนหัวด้วย
อ้าวหายไปไหนวะ
เฮ้ยได้คิวอ่ะเฮ้ยข้างบนข้างบน
ข้างบนเหรอเอ้ยข้างบนใครยิงวะเนี่ยดูดิ
ไหนวะ
เนี่ย
ช็อต
ตรงหน้าต่างเนี่ยโคตรเกรียนเลย
เฮ้ยมันเจ็บมากเลยปีนขึ้นไปเลยปะ
ไปเลยไปเลย
Headshot แล้ว headshot แล้ว เฮ้ยหมอนจะตายหมอนหนีหมอนหนี
เจ็บอีก เอ้ ย
หมอหนีเดี๋ยวตายหมอลุงเมียนเตะ
หนีหนี
เอ้ย <laughs> ฉันจะตุย จะตายแล้วข้างบนอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ โอ้
โห
ไอเลือดมันเต็มอ่ะจ้าโอ้ไม่มีสองตัว
เลือดมันเต็มว่ะ มีสองเหรอ
ไอ้พอจะตายแล้ว
โอ้ยลุงก็จะตายแล้วช่วยด้วยว้าว เก็บยาแป๊บ
จับไม่โดน
โอ้ยขอบคุณมากเอ้ยมาอีกแล้วจ้าอ้าวช่วยด้วย
เออ เอ้า
โอ้ยลุงหลบอยู่
Fast as fuck, baby.
ยิงหน่อยยิงหน่อย
โอ้
โอ้โห
เอ้ยโว้ย
มาอีกตัวหนึ่ง
จ้าลุงแตกแล้ว
เอ้ยไม่ได้พักเลย
ลุงแตกแล้ว
เออ
ลุงกับเพื่อนตายแล้วลุงไปเอารถ
แหละตาย
โอ
ก่อน
ตาม้
ทำไมมันเล่นแต่ตัวนั้นวะ
ยิงไม่หมดสักที
ลุงไม่น่าเปลี่ยนเลยตอนแรกลุงได้สไนไปเปลี่ยนได้ตัวจิน
ไม่เข้าใจเลย
เพื่อนไปรับละ เพื่อนไปรับพลอยละเพื่อนเป็น เศรษฐีสปอร์ต airdrop ไปไหนเนี้ยทำไมไม่เห็นเลย
ใช่ได้บายว่ะ
หินไหนอาจารย์หินไหนอ่ะ
นี่หลังหินตรงที่ buggy เขาจอดอะลุง
หินล่างนี้ไง
เขาไปเล่นหลังเขาให้ เขามีโล่อะ
เอาไหนวะ
เนี่ยโล่สองโล่
เอ้าลุงก็นึกว่าหินก้อนนี้ขับมันนี่เลย
รับ
<laughs> ไอเราก็นึกว่าหินก้อนนี้ ไม่เห็นมีคนเลย
ปืนใหม่อีกแล้ว
ทำไมไม่มีคนเลย
ยาน้ำก่อน
ปืนหุ้ยปืนเทพอีกแล้ว
เฮ้ยปืนเทพว่ะโอ้ยต้องเก็บไว้แล้วปืนเทพเนี่ย
ลุงต้องใช้แล้วโหด
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยไปก่อนละ
โอ้มากลางโล่เลยว่ะจ้า
ตั้งโล่วะ ยิงตัวอีกตัวคอยช้อนหลังมัน
กลางโล่หมอนไปเข้าหลังเลยหมอน
ช้อนเลยหมอนช้อนเลย
อุ้ยรถสะบัดหายแล้วแม่งเอ้ย
บอกให้ยิงล้อก่อนก็ไม่ยิงเวลาขับรถอันนั้นนะ
จ่าลุงกำลังช้อนหลังเขาอยู่
ยิงเพื่อนยิง
เดี๋ยวลุงช้อนหน้าแกให้ ห้าวนี่วายคนเนี้ย ห้าวเหรอห้าวเหรออ้าวไม่ตายซะแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรแปะ
เฮ้ยมีคน
ๆเฮ้ยมีคน
Enemies ahead!
เฮ้ยเสียงใครวะ
เฮ้ยเสียงใครวะ
เสียงเพื่อน
อาดามี
อันนั้นมี
เสียงเพื่อน
สาเหตุ
เสียงแหก
กระโดดเหรอพลอย
แอนนามีสาเหตุ คอยเข้าอยู่ตึกนะลุงเขาอยู่ตึกนะ ยิงดาดฟ้า อ้าวสวย
ให้เขากระโดด มีคนหนึ่ง
อ้าว ได้ไปขึ้นดาดฟ้าไป อ้าวไปไหนอีกอะ ไม่เห็น มีคนเดียวเหรอ
ไม่มีสองคน
เมื่อกี้ได้ยินมัน
อันนั้นมี
มีเสียง
สอง
แห
กระโดด
ทีมเลย แล้วมีสาเหตุเอาใหม่ดิเพื่อนเพื่อนกดใหม่ดิ
อันนั้นมีแห
M4 ลุงคงไม่ได้ใช้แล้วล่ะ
เสียงไอ้พวกนั้นว่าเสียงจิ้งเสียงอะไรนั่นแน่เลยเสียงตัวใหม่อ่ะ
อยากได้ตัวละครจริงอ่ะสวยมากเลยยังไม่ได้เลย
เฮ้ยนี่ไง
มีแห
อยู่ทางนู้นเหรอ
Watch out!
เฮ้ยเดี๋ยวในตึกหมดแล้วเหรอในตึกอ่ะ
อ๋อนี่ไงเห็น
อุ้ยข้างหลังมาเต็มเลย
แช่
โอ้โ
จ้า
โอ้ยโอ้ยยิงฟรีปะเนี่ยเราอะ
ห
ตามเราดิ
เฮ้ยโดนไม่ออก
ไอ้รับเป็นสาเหตุ
เฮ้ยตีล้อมเดี๋ยวล้อมก่อนล้อมก่อนไปล้อมก่อน
ระวังที่อื่นยิงนะไม่ได้เหลือแค่ที่เรานะ
ตรงนี้มีด้วยจ้ะ
ไม่ ลุงมาลุงขึ้นรถนอนเธออยู่นั่นแหละ
จ้ามันมีสองฝั่งนะ ต้องไปจอดล่างเนินนี้จอดล่างเนินนี้ มันมีสองฝั่งมีสองฝั่ง
โอ้ยพลอยกับ
นี่ก็ได้นี่หว่า
มันมีสองฝั่งไง
โอ้ไอ้ดอกบังอีก
มีสองฝั่งแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนวะ โยนไม่ถึงเลย
โอ้จะน็อกจนจะน็อกตัวหนึ่งตัวหลังโล่อะ
น็อกป่ะเดี๋ยวลุงดันขวา
ลุงดันไม่ได้
โดนรถระเบิด
วิ่งข้ามมาแล้วลุงมา
ตายหมดปะ
เอ้าทำไมมันซ้ำจ่าเลยอ่ะ
ตายเลยอ่ะ
หมดแล้วมันวิ่งมาซ้ำเลยอ่ะ
เอาเมื่อกี้จ่าน็อกลุงไม่เห็นไง
โอ้สุดยอด
ลุงวิ่งเข้าไปลึกแล้วโอ้ my god
เล่นไหนดีลุง
เฮ้ยเหลือ10 คนเหลือ2ตี้เลยนะ ในนี่ไงมันจะมีอีกตี้หนึ่ง
เฮ้ยเล่นบ้านเห็ดเลยเนี่ยบ้านเห็ดเลย เฮ้ยโอ้ยนัวจัดๆเลยว่ะ
เห็นแต่ยิงไม่ได้ว่ะ
ไม่เคยอ๋อนี่ไงเห็นแล้ว หลังหินนี่
ก็ใช่ไงที่บอก
อ้าวเขากระโดดทำไมอ่ะ ลุงเขารู้จักเราปะเนี่ยเขากระโดดหาเนี่ยเขาไม่ยิงเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นคนเหลือเยอะเลยนะ
บอกให้เขาแอบก่อน
<laughs> เราเขาจะได้ยินเวลาอยู่ห่างขนาดเนี้ย
เพื่อนเบอร์ตีทิ้งคนนั้นไว้ก่อนคนนึงทิ้งไปก่อน
เขาอยู่ขอบวงยังไงเราก็ต้องไปวงใน
ทำไมเขาไม่ยิงเรา
ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะ
ตึกนะ
ต่อยเอา
Marked a location.
ชัยชนะ
เฮ้ยนี่เขาวิ่งมาแล้วเนี่ยใครเนี่ย
ใช่เขาวิ่งมาหา
เฮ้ยเขาโดนคนนั้นยิง
เร็ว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  smoke ให้ smoke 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 smoke
เฮ้ยนาย
<laughs>
smoke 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 smoke
เฮ้ยมีคนมาใกล้ว่ะ
เอ้ย smoke ให้ smoke ให้ เขาวิ่งเข้ามาหาเราแล้ว
ใครเนี่ย ระวังเขา
อุ้ยเอ้ยในนี้ตายเลยลุงในตึก
Marked a location.
ยิงนะ
ตายเลย
ไอเหลือกองฟางตัว AW อ่ะ
เดี๋ยวเอาคอยเอาเขาไป
เดี๋ยวลุงเฝ้าเองไปเลยเพื่อนเพื่อนไม่ไป
ได้ได้ได้ เฮ้ยในเมืองยังอยู่ลุงในเมืองในเมืองในเมือง
ก็คนเดียวในเมืองคนเดียว เฮ้ยไม่ตายเหรอ What? เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเรายิงโดนหัวเขาไม่ใช่เหรอ AW อ่ะทำไมบนตึกเขาไม่ตายอ่ะ
อยากเสียวโดนแบนจังเลยวันเนี้ยเล่นรวมที่
บอกว่า your fan ว่ะลุง
ต้องรอให้คนสุดท้ายเป็นเขา
เฮ้ย AW ปลอม
ค่อยรวม
อะไรดีจ้า
อยากเสียวโดนแบนจริง
ขอยิงนัดหนึ่งแบบเข้มๆหน่อย
อ้าวตุย
ไม่โดนอันนี้ลุงยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ยแต่นัดแรกลุงยิงโดนหัวนะเว้ยทุกคนทำไมไม่ตายวะ AW ปลอมเหรอ รวมทีมรวมทีมอุ้ยไม่ใช่แล้ว
เอ้า
โดนตึก
อยู่ในตึกด้วยกันได้ยังไงวะ
เฮ้ยโดนนัดหนึ่ง
อ้าวมันไม่ตายได้ไงวะลุง
โดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งลุงยิงโดนนัดหนึ่ง รวมทีมจ้ารวมทีมโดนแบนคู่
เออนี่แหละเดี๋ยวก็โดนแบนรวมทีมอ่ะ
เก็บศัตรูไว้ใกล้ตัว บอกให้เขาไปนอนหมอบไปไกลดิลุง
เขาจะยิงลุงปะเนี่ย
จริงๆควรให้เขาทิ้งปืนนะไอ้คนที่มาอยู่กับเราอ่ะ จะได้แบบ ไอ้นี่หน่อย
ไงลุงนั่นไง
นี่เปิดไมค์อออยู่
เราควรจะทิ้งก่อน
คุณยอมแพ้ตรงนี้นะคุณถ้าคุณไม่ยอมแพ้อ้าว
เฮ้ยลุงมันยิงพลอยแล้วมันโดนครับแย่ละ โธ่
ยอมแพ้เดี๋ยวนี้
เราวิ่งไปหาเขาเลย อ๋อ no จริงๆเราไปรอเขานอกวงก็ได้มันอยู่นอกวง
<laughs>
เอ้ยเราไปรอในวง
นี่ลุงดักไว้อยู่ งงไปหมดแล้วว่าจะยิงใครตอนนี้
เมื่อกี้พอจะไปวิ่งไปบอกเขาให้เขาทิ้งปืน
<laughs> หย่อนระเบิดอีกแล้วเนี่ย
ของใครเลย
จะยิงกันเองหรือเปล่าเนี่ย
ว่าพอตายไปแล้ว โอ้ยมันออกมาแล้ว
ตายตายคนนี้ตายแล้ว
อ้าว เหลือคนสุดท้าย
Hello friend hello hello นาย hello นาย
อ้าว นี่ไงเขาอยู่นั่นไง
ตายแล้วตายแล้ว
คุณต้องคุยแทนแล้ว
เอ้ you boxing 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 boxing
Sorry, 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 sorry.
boxing boxing no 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 นี่คนนี้คนนี้อย่า
อุ้ย
Then,
เพิ่งต่อย no me no me
ลุงต้องโชว์ skill ภาษาปากีสแล้ว
no me no me no me เพื่อนต่อยเลยเพื่อน
โชว์ skill ภาษาปากีสแบบตอนไปต่างประเทศอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
ทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำ อย่างนี้
oh, bro,
no no no
bro, why you have,
<laughs> no no
bro?
ไม่หัวไออะ no เมื่อกี้ยูยิงอะไรหัวไอ no ไม่ลุงเข็ดแล้วลุงเคยโดนมาแล้ว